แพ้ วี ดี โอ คอนะถ้าหนูแพ้หนูยอมเปิดกล้องเลยค่ะ จัดไป ผมเหลี่ยมเลยอันเนี้ยกูต้องรู้ เอาแข่งนะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะจะลองดีเหรอมาทำให้พี่แข็งอ่ะเดี๋ยวก็แตกหรอก โอ้ยชัดดาวอ๋อไม่ เฮ้ยต้องเหลี่ยมป่ะปรับเขาแป๊บนึงนะแป๊บนะแม่เรียกแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ โดนกูแน่กูบอกเลยตายโดนโดนผสมผสมผสมภาษาหน่อยกูเอ้ยกูโดนอะไรวะเดี๋ยว เรียบร้อยมาอ่า เจอรี่มิวเฮ้ย เฮ้ย ว่า สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
แทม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 อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง หนีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝาก
เจอรี่มิงส่งรูปให้ลุงดูเลยลุงอยากเห็นหน้าตัวจริงหนูอะ ผู้หญิงจริงป่ะถ้าผู้หญิงจริงเดี๋ยวเปิดกล้องเลยหนูทักแชทไปแล้วนะคะ คนดู
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
คิมิโนโตะละโกเลกาลากินากันนี่มาเปิดกล้องกันค่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าใช่น้อง ตัวจริงหรือเปล่าผมโคโควิดีโอเลยวิดีโอเลยลุงโทรมาหาหนูให้หนูโทรค่ะเฮ้ย โทรมาโทรมาแปลกๆนะดูทรงแล้วกูโดนปั่นปะวะทำไมไม่รับคะหนูกด FaceTime ได้ไหมคะ เอาอยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะมาปั่นกันหรือเปล่าถ้าผู้ชายนะกูจะต่อยแม่งให้ ง้างหมัดอย่างยืดรอเลยนี่นี่นี่ไหนดูสิเท่าไหร่วันนี้ห้าร้อยกูว่าพอใจแล้ว เฮ้ยโทรมาว่ะ ใครส่งเฟซมาวะอะไรอะ อะไรอะครับเนี่ยเชอรี่มิว อะไรครับเนี่ยส่งมาแบบนี้ไม่ดีนะครับน้องผมรู้นะ เอารูปคนอื่นมาใช่ป่ะลองเลย โอเคนะหนึ่งหนึ่งให้มันมาหนึ่งหนึ่งก่อนแพ้แล้วลุงได้อะไรไม่ใช่มาท้าหนึ่งหนึ่งแล้วแบบหายไปไหนเดี๋ยวรอดูนะครับนี่คือรายการ I can see you pick จะดูรูปนะครับเด็กที่เข้ามาจะหลอกลุงอะผมรู้หมดแหละคุณตั้งใจเข้ามาหลอกมาหลอกให้รักให้หลงท้ายชาวประมงก็คงไม่เข้าใจมาเร็วเชอรี่มิวอะลุงรออยู่เร็วๆแพ้แล้วค่อยส่งรูปมาเดี๋ยวจะเปิดวาร์ปเลยกูบอกเลย กูบอกเลยเชอรี่มิวกูยังชอบเลยว่ะตัวอะไรคะถามก่อนนะ ตัวอะไร เตียวเซียนไหม แพ้ วี ดี โอ คอนะถ้าหนูแพ้หนูยอมเปิดกล้องเลยค่ะ จัดไป ผมเหลี่ยมเลยอันเนี้ยกูต้องรู้มาเปียวเซียน เอาพูริไฟมาเอามาเพื่อล้างโดยเฉพาะเชอรี่มิวจ๋าเชอรี่มิวจ๋า บอกเลยแพ้จับทำเมียเลยลุง ความหวังหมู่บ้านถ้าแพ้ น้องเชอรี่มิวจะเปิดกล้องจะวิดีโอคอลกับลุง บอกเลย เชอรี่มิวจ๋าเดี๋ยวลุงไปรับน้องเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเรามาดูนะครับว่าแบบ ลูกเขาสวยแค่ไหน กดรับเลยยืนยัน ยืนยันแล้วดูรูปภาพได้ปะวะ ดูโปรไฟล์ไม่ได้หรอเฮ้ยทำไมดูไม่ได้อ่ะซูมได้ปะวะ เนี่ย โอ้ย เชอรี่มิว มาสิ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะเอา เอา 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 อุ้ยแข็งอุ้ย ทำพี่แข็งเลยนะเชอรี่มิว ไง อุ้ย ระวังแข็งนะอ๋อ เชอรี่มิวโดนแน่บอกเลยน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตังมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องขวัญน้องฝันก็ยังดีน้องกิฟชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่อยากจะเรียกน้องเชอรี่มิวว่าเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมจ๊ะ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็คงจะหมดหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักน้องมิวไงถ้าสมมติว่าน้องน้องเขาตัวจริงนะครับแบบสวยแบบในรูปเลยนะผมจะตั้ง status ครบด้วยนะโอเคว่าคนดูแล้วผมว่านะแอดวีแม่งต้องมีร้อนอ่ะผู้หญิงในเพจลุงไม่มีใครแบบผิดหวังอยู่แล้วเว้ยคือสวยทุกคนผมพูดตรงๆน้องๆคนที่มาดู stream นี่คือแบบสวยทุกคนจริงๆนะครับ เฮ้ยกูแขะกูล้างแล้วนะเมื่อกี้อุ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยยายต้องเอาจริงนะครับน้องเชอรี่มิวย่า เชอรี่มิวจ๋า
君の虜になって。
มาดิ เอาแข่งนะระวังนะจ๊ะ เอาแข่งนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ เอ้าตายแล้วเหรอตายเฉยเลยอ่ะโอ้ยงานนี้มีเปิดกล้องกูบอกเลยงานนี้มีเปิดกล้องโอ้ยไอ้เต้นรถแห่แหละกูดูทรงแล้ว แตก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 ดูตรงแตกแตกเรียบร้อยเฮ้ยงานนี้ได้เปิดกล้องแล้วเว้ยเรามันกันจนมันหน้ามันมันหน้าเงิน เน่ <laughs> ถ้ามันคือความคิดถึง ลุงเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งลุงก็จะหมดหัวใจความรักที่ให้น้องไปน้องมิวไงกูชนะแน่เกมเนี้ยไม่ได้นะอย่าอ่อนค่อยผู้หญิงนะครับ มาดิ เอาตายนะอุ้ยอุ้ยแตกแตกอุ้ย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 อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยสงสัยน้องเขาอยากโดนของจริงอ่ะได้ในเมื่อน้องมาทำให้พี่แข็งขนาดนี้ เจอกันหน่อยแปลงร่างขั้นที่สองเพื่อเอาจริงกับน้องเชอรี่มิวยา โดนแน่เชอรี่มิวเตรียมตัวเสร็จจ้ะเตรียมตัวเสร็จจ้ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ แอบเข้าบ้านคนอื่นเขาระวังโดนนะ ฮะแอบเข้าบ้านคนอื่นระวังโดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะเอาแข็งเอาโดนป้าบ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 แตกเฮ้ยตาย ตายเรียบร้อยเปิดเพลงประจำวงนะครับเพลงประจำวงเวฟมาหน่อยละเพลงอันนี้คือต้นฉบับตอนที่เตียวเซียนนะครับใช้มาเดบิวต์กันในการเข้าวงเพลงมาเลยเพลง ทุกคนต่างปลื้มปิตินะครับเพลงชื่ออะไรวะอุ้ย มันดูหมิ่นเพลงวงเวฟเราว่ะคนดูจัดการนี้ไปสืบมาดิมันคนมันได้วะจะแตกหรออีตัวจบคะจบเลย เอาโดนนี่ครับลองนี่ลองนี่ครับน้อง ตาย จบเลยโดนแน่เชอรี่มิวไม่มีอะไรหรอกก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรชนะแล้วดูทรงนะผมชนะแน่นอนครับน้องไม่ต้องห่วงนะมาตีป้อมมาดูใหม่ค่ะน้องพอมแพมสวัสดีค่ะ แข่งกันนั่นน่ะเอาเรียบร้อยโดน เอาแข่งนะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะจะลองดีเหรอมาทำให้พี่แข็งอ่ะเดี๋ยวก็แตกหรอกอ้าวเชอรี่มิวจ๋า เฮ้ยออกทอยปะวะเฮ้ยเขาไม่ได้ออกทอยเว้ย จัดการเลย เอาหนืดๆไปเลยฟอร์ตี้เลเวนเชอรี่มิวโดนพี่แน่บังอาจมาทำให้พี่แข็งเหรอมา วิ แข็งสิจ้ารออะไรอ่ะ อุ้ยแข็ง เก็บเลือดเหรอคะได้สิ เก็บเลือดเหรอคะ เก็บเลือดเหรอคะ เอาเก็บเลือดเหรอคะเชอรี่มิวมาสิเอาเก็บเลือดตายโอ้ยอย่างชอบเลยว่ะแตกไปซ้ายน้องโยกไป แพ้กูซะ โดนแน่เชอรี่มิว งานนี้เราได้เห็นสาววิดีโอคอลกับเราแน่นอนคุณดู อุ้ยจะแตกแล้ว มาเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบทำพี่แข็ง มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แข็งนะครับน้องพี่แข็งนะอย่านะอย่านะอย่ามาทำให้พี่แข็งขนาดนี้ครับพี่ไม่ชอบถ้าทำให้พี่แข็งเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยนะครับรอเลยครับน้องผมชนะได้แน่เกมนี้ เพลงแห่งพลังเวฟ วงเนี้ยวงมาใหม่เดบิวต์มาใหม่เลยเอาโดนบอกเลยแตกอย่างเงี้ยแตกชัวร์ ใช่ไหมแตก โอ้ยชัดดาวอ๋อไม่ เฮ้ยต้องเหลี่ยมป่ะปรับคำแป๊บนึงนะแป๊บนะแม่เรียกแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ โดนกูแน่กูบอกเลย หัวล้ออะไรอ่ะ หัวล้ออะไรครับ เชอรี่มิวหัวล้ออะไรจ๊ะ เอออย่าหัวล้อพี่สิคะหัวล้อเหรอคะ เด็กก็แตกแล้ว เฮ้ยมาวะ เพื่อการวิดีโอคอลขั้นสูงสุด มาเลยเชอรี่มิว มิวจริงหรือเปล่าวะ เฮ้ยกูโดนแข็ง อ้ายเชอรี่มิวแปลงร่างขั้นที่สามเพื่อจัดการน้องเชอรี่มิวเย้ ว้า คนแน่กูบอกเลยเชอรี่มิวหลายรอบจัดแล้วเล่นให้แข็งเล่นให้แข็งเล่นให้แข็งตลอด เอาตายนะอุ้ยอุ้ยแตกแตกอุ้ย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 พี่แข็งนะครับน้องอุ้ยโดนแข็งยังไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย เราคนจนหน้ามนและหน้ามน อะไรอ่ะเก็บเลือดปะล่ะเอาเก็บเลือดเหรอครับ เอาแตกเรียบร้อยให้ตีบ้านเลย ไม่ตีบ้านแบวจังวะเชี่ยตีบ้านโคตรเบาเลย อุ้ยตีบ้านเบาจัดขอของแก้ทางเราต้องเปลี่ยนนะครับอยู่ในสมรภูมิรบต่อให้เป็นผู้หญิงเราก็ไม่ยอม มา ว่างานนี้โดนมาดูนะคนดูเอาจริงแล้วมา โดนกูแล้วกูบอกเลยตาย ตายโดนโดนผสมผสมผสมผสานให้กูไอ้กูโดนอะไรวะทีเดียว เรียบร้อยมาอ่า เจอรี่มิวนี่พลังแห่งดาบสายฟ้าผสมผสานดูไว้น้องคิดจะมาอ่อนข้อเหรอคิดจะมาลองดีกับพี่เหรอฮะเชอรี่มิวตายซะเถอะแม่สาวน้อยทุกคนรอดูนะครับ วิดีโอคอล เชอรี่มิว ตามสัญญานะจ๊ะตามสัญญาวิวิมันเกิดว่ะ ได้ได้ได้ต่อให้อยู่ แปดตัวนะแปดตัวพอนะแปดตัวเปิดกล้องนะเออไม่เถียงแล้วนะไม่มีเหลี่ยมแล้วนะไม่มีเหลี่ยมแล้วนะคะ โอเคไหมเออไม่เหลี่ยมแล้วเว้ย ไม่มีเหลี่ยมนะครับ ไม่มีเหลี่ยมนะครับน้อง ไม่มีเหลี่ยมนะครับน้องแปดตัวไม่มีเหลี่ยมเปิดกล้องเชอรี่มิวรอดูเลย เฮ้ย
君の虜になってしま
เฮียโทรมาเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คุยว่าไงดีวะเขาแพ้เขาต้องเปิดกล้องอ่ะ เปิดกล้องครับน้องสวัสดีครับเชอรี่มิว อันนี้ลุงอ่อนให้แล้วนะ อันนี้คือตั้งใจอ่อนให้เลยอ่ะ เปิดกล้องว่ะ ว่า สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้ยอีสัตว์กูกูว่าแล้วมึงอีกแล้วนะไอ้ดักลินไอ้เวน เฮ้ยวิดีโอแชทเลยอะ
สวัสดีค่ะ ไอ้สัส
อ้าไอ้สัสกูยังชอบเลยยัดแค่เออรี่มิงไอ้สัตว์กูยังเซ็งเลยว่ะโอ้ยสัตว์เอ้ย มึงคนบันได มึงคนบันได นี่มึง มึงไปตัดผมร้านไหนมาวะโอ้โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะเย็ดเค เจ็บแม่มึง อะไรนะ
ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมครับ
ไม่ต้องรู้สัก ง้างหมัดแล้วนะไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูกูลบแม่งเลย ลืมบล็อกแม่งว่ะอีเชอรี่มิว อีเชอรี่มิว มึงจำไว้เลยนะอีเชอรี่มิวสัตว์ ทำตัวไม่ถูกเลย กูอย่างเซ็งเลย ไอ้หนุ่มมึงกดแชร์ให้หน่อยดี จะต้องให้กูบวชให้ไหมหรือจะเอาสังฆทานคนละสองชุด